ใช้ indicator เพื่อหาจุดซื้อคือสิ่งที่นักลงทุนสายเทคนิคทุกคนต้องทำกันอยู่แล้วครับ และ indicator ยอดฮิตอย่าง RSI ก็เป็นอินดี้ที่ได้รับความนิยมเพราะใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพ แต่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าตัว RSI เนี่ยจริงๆแล้วยังมีเทคนิคลับเฉพาะในการหาจุดซื้อที่มีความแม่นยำสูงมากๆในการทำกำไร และในคลิปนี้ครับผมจะมาแชร์วิธีลับในการหาจุดซื้อจาก RSI ที่หลายคนไม่รู้จักมาก่อน และยังช่วยให้นักลงทุนหาจุดซื้อหุ้นที่มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อเนื่อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แล้วเรามาฟังเทคนิคนี้กันครับ สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมจะมาพูดในเรื่องของจุดซื้อลับ RSI ที่คน 97% ไม่รู้ครับ เทคนิคในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาตัว RSI มาดูควบคู่กับตัวเส้น MA เพื่อจับจังหวะหาจุดซื้อที่หุ้นมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อเนื่องนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาฟังเทคนิคลับที่ผมพูดถึงเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจ indicator 2ตัวนี้ก่อนว่าคืออะไร อย่างตัวเส้น MA ครับผมก็อธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนเลยแล้วกันเส้น MA เรียกว่าเส้นแนวโน้มนั่นแหละครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือเส้นแนวโน้มเลย เอาไว้ดูแนวโน้มขึ้นลงของหุ้นได้ง่ายๆ ถ้าเส้น MA ชี้ขึ้นก็บ่งบอกว่าหุ้นเป็นทิศทางขาขึ้น แต่ถ้าเส้น MA บังเอิญชี้ลงเมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าช่วงนั้นเป็นทิศทางขาลงครับ แล้วก็เอามาดูแนวโน้มง่ายๆในลักษณะนี้ และยังสามารถดูเป็นแนวรับแนวต้านได้อีกด้วย อย่างถ้าตัวเส้น MA เนี่ยอยู่ด้านล่างแท่งเทียนครับ ก็เหมือนมีเส้นอะไรมารองรับไว้ไม่ให้ตัวแท่งเทียนเนี่ย ตกลงไปต่ำไปกว่าเส้นนี้ละ เขาไม่ต่ำไปกว่าเส้นนี้เขาก็มีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถดูเป็นแนวรับได้เลยครับ ตัวเส้น MA อยู่ด้านล่างแท่งเทียน ดูเป็นแนวรับได้เลย และในทางกลับกันครับ ถ้าตัวเส้น MA เนี่ยอยู่ด้านบนแท่งเทียน ก็เหมือนมีเส้นอะไรมาขวางไว้ไม่ให้ตัวแท่งเทียนราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปทะลุเกินไปกว่าเส้นนี้ ถ้าเขาทะลุไม่ได้ เขาก็อาจจะร่วงลงมา เราก็สามารถดูเป็นเส้นแนวต้านได้เลย สรุปสั้นๆครับ ตัวเส้น MA ถ้าอยู่ด้านล่างแท่งเทียน ดูเป็นแนวรับได้เลย แต่ถ้าอยู่ด้านบนแท่งเทียน ดูเป็นแนวต้านได้เลยครับ นี่แหละครับคือวิธีการดูเส้น MA และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเอาตัวเส้น MA แบบ 30 วันมาช่วยดูครับ ควบคู่กับตัว RSI ตัว RSI เนี่ยหลายๆคนก็ดูกันเป็นอยู่แล้วเนาะ หลักๆก็เป็น indicator ที่เอาไว้ดู Overbought และ Oversold RSI อยู่ต่ำกว่า 30 ตรงค่าเฉลี่ย 30 ครับ ตรงด้านซ้ายมือ ถ้าต่ำกว่า 30 เนี่ย ก็จะเกิดสัญญาณ Oversold ถูกไหม และถ้าเกิน 70 ก็จะเกิดสัญญาณ Overbought Oversold Overbought คืออะไรครับ Oversold ก็คือคนขายหุ้นเยอะเกินไป ต่ำกว่า 30 เนี่ย ขายจะไม่มีใครจะขายละ ช่วงนั้นจากราคาที่หุ้นลงมาอยู่ดีๆ ก็อาจจะหยุดลงและเด้งกลับขึ้นไปได้ ส่วนถ้าเกิน 70 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นสัญญาณ Overbought ก็คือคนซื้อหุ้นเยอะเกินไป ซื้อจนไม่มีใครจะซื้อละ ราคาหุ้นจากที่วิ่งขึ้นอยู่ดีๆ ก็อาจจะร่วงลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการดู rsi แบบคร่าวๆเบื้องต้นนะ แต่ทางนี้ทางนั้นครับ ตัว rsi เนี่ยนอกจากจะเอามาดู overbought oversold ดูความแข็งแกร่งของหุ้นได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถเอามาช่วยจับจังหวะหาจุดซื้อได้ด้วย ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูจุดซื้อลับ จากตัว rsi กันครับ และเอามาดูควบคู่กับตัวเส้น MA สามารถช่วยให้นักลงทุนซื้อหุ้นที่มีโอกาสวิ่งขึ้นต่อเนื่องได้ ลองมาฟังเทคนิคนี้กันครับ เทคนิคนี้เนี่ยเป็นจุดซื้อลับ rsi หุ้นพุ่งต่อเนื่อง วิธีการดูง่ายๆครับ เงื่อนไขแรก ในช่วงแนวโน้มขาขึ้น เราจะสังเกตในช่วงแนวโน้มขาขึ้นครับ เพราะเราจะหาหุ้นพุ่งต่อเนื่อง ในช่วงแนวโน้มขาขึ้นให้สังเกตช่วงที่แท่งเทียนเนี่ยหลุดแนวรับเส้น MA ไปละ แล้วสักพักหนึ่งครับ เขากลับขึ้นมาทะลุเส้น MA 30 วันได้ แสดงว่าเพิ่งจะหลุดแนวรับไป แล้วสักพักหนึ่งก็กลับขึ้นมาทะลุได้อีกรอบหนึ่ง เราจะสังเกตแท่งที่เขากลับขึ้นมาทะลุนั่นแหละครับ แท่งที่กลับมาทะลุตัวเส้น MA เนี่ย ตัว rsi ช่วงนั้นครับ ต้องมีการ breakout เส้น trend line ด้วย หมายความว่าเราต้องตีเส้น trend line จากตัว rsi ประกอบเพิ่มเติม ช่วงนั้นตัวเส้น rsi ครับต้องชี้ลงมาด้วยครับ เพราะว่าเราจะตีเส้น trend line ขาลงจากจุดสูงของ rsi หาจุดสูงทั้ง2จุดของ rsi ช่วงที่เขาชี้ลงมา แล้วก็สามารถตีเส้น trend line ออกมาได้ละ พอเส้น trend line breakout ได้ นะครับ โดน breakout ไปเมื่อไหร่ เราก็สามารถหาจุดเข้าซื้อได้แล้วครับ ทุกเงื่อนไขเกิดขึ้นพร้อมกันเมื่อไหร่ก็คือหาจุดเข้าซื้อได้เลย พูดไปทุกคนคงไม่เห็นภาพเนาะ ว่าเอามาใช้จริงเนี่ยใช้กันยังไง เพราะว่าอันนี้เป็นในเชิงทฤษฎี เพราะฉะนั้นใครที่อยากถ่ายรูปเก็บไว้ ลองถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูกราฟที่ผมจะพาไปดูกันครับ ลองไปดูกราฟตัวอย่างหุ้นจริงๆกัน ถ้าเอาเทคนิคนี้ไปใช้จริงดูกันยังไง จริงๆแล้วดูเหมือนจะซับซ้อนดูเหมือนจะงงๆนะ แต่จริงๆใช้ง่ายมากๆครับ ใครที่มีพื้นฐานเกี่ยวกับเส้น trend line มีพื้นฐานเกี่ยวกับเส้น MA หรือ rsi มาแล้วเนี่ย เทคนิคนี้จะดูง่ายขึ้นทันทีครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่าหุ้นเดลต้าที่ผมเอามายกตัวอย่างเนี่ยเป็นช่วงที่เขาวิ่งขึ้นต่อเนื่อง แต่เราจะสามารถซื้อหุ้นที่เขาจะวิ่งขึ้นต่อเนื่องได้ยังไงครับ เราก็ลองเอาเทคนิคเมื่อกี้นี้มาใช้งาน เทคนิคเมื่อกี้นี้เนี่ย เราจะสังเกตช่วงที่หุ้นวิ่งขึ้น แสดงว่าช่วงนั้นเส้น MA ก็ต้องชี้ขึ้นอยู่ถูกไหมครับ และยังไม่พอครับ เราจะสังเกตช่วงที่ราคาหุ้นเนี่ย หลุดแนวรับเส้น MA ลงมาละ อย่างช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาหุ้นเนี่ย หลุดแนวรับเส้น MA มาละ และเราจะสังเกตช่วงที่เขากลับขึ้นไป ทะลุเส้น MA ครับ หลุดมาไม่นานนะ ย้ำนะครับว่าไม่นาน หลุดมาไม่นานสักพักหนึ่งกลับขึ้นไปทะลุตัวเส้น MA ได้ และแท่งเทียนที่เขากลับขึ้นมาทะลุแนวต้านหรือทะลุเส้น MA คือช่วงนี้แหละ คือช่วงที่เราจะสังเกตครับ ลองไปดู rsi ด้านล่าง rsi ด้านล่างเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าดูแค่นี้ดูไม่ออกถูกไหมเพราะฉะนั้นลองตีเส้น trend line จากตัว RSI ออกมาดูครับ เราจะดูจากภาพรวมครับเราจะเห็นได้เลยครับว่าถ้ามองภาพรวมเนี่ย จุดสูงของ RSI เขาเริ่มยกต่ำลงมาก็คือในภาพรวมเนี่ย เริ่มชี้ต่ำลงมาเรื่อยๆถูกไหมแล้วก็แค่ตีเส้น trend line ออกมาครับเจอจุดสูง2จุดตีเส้น trend line ออกมาเส้นหนึ่ง และจุดที่เขา breakout trend line ขึ้นไปได้ก็คือจุดนี้พอดีเลย จุดที่แท่งเทียนกลับมาทะลุแนวต้านเส้น MA อีกรอบหนึ่ง เกิดขึ้นพร้อมกันครับ กลับมาทะลุแนวต้านเส้น MA พร้อมกับตัว RSI มีการ breakout เส้น trend line เราก็สามารถดูแท่งเทียนแท่งนั้นเป็นจุดเข้าซื้อก่อนที่หุ้นจะพุ่งขึ้นต่อเนื่องได้ และเป็นเทคนิคในการซื้อหุ้นในช่วงขาขึ้นที่มีโอกาสวิ่งขึ้นต่อสูงมากครับ เทคนิคนี้ผมมองว่า เป็นเทคนิคที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักมาก่อน เพราะว่าต้องดูคู่กับตัวเส้น MA และใช้เทคนิคในการสังเกตเส้น MA แบบเฉพาะด้วย และยังต้องตีเส้น trend line จาก RSI อีกถึงจะหาจุดเข้าซื้อในลักษณะนี้ได้ เพราะฉะนั้นครับ ใครที่ฟังคลิปนี้ แล้วยังไม่รู้จักเทคนิคนี้มาก่อน ลองเอาไปฝึกดูกันได้นะครับเพราะเทคนิคนี้ผมมองว่า มีประสิทธิภาพสูงมากในการทำกำไร เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกสักตัวหนึ่งครับ ผมยกตัวอย่างเป็นหุ้น WHA อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ที่เอามาก็คือจะเป็นช่วงขาขึ้นวิ่งขึ้นต่อเนื่อง แต่เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราซื้อแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเราซื้อแล้วหุ้นจะวิ่งขึ้นต่อเนื่องได้ แล้วก็ไม่ทราบอนาคตถูกไหม เพราะฉะนั้นครับ เราก็เอาเทคนิคเมื่อกี้นี้นี่แหละ มาใช้งาน ดูยังไงครับ ในช่วงแนวโน้มขาขึ้นเส้น MA ชี้ขึ้น สังเกตช่วงที่หุ้นหลุดแนวรับครับ ช่วงที่หุ้นหลุดแนวรับคือช่วงนี้ แล้วหลุดมาไม่นานนะครับ สักพักหนึ่ง กลับขึ้นไป ทะลุเส้น MA หรือทะลุแนวต้านได้ ย้ำนะครับว่าหลุดมาไม่นานและกลับขึ้นไปทะลุได้ แท่งเทียนแท่งที่เขากลับขึ้นไปทะลุนี่แหละ คือแท่งที่เราจะสังเกต ลองมาสังเกต RSI ด้านล่างครับ RSI ด้านล่างเป็นยังไงบ้าง ถ้ามองเผินๆมองเฉยๆเนี่ยคงดูไม่ออกถูกไหมเพราะฉะนั้นครับ ลองตีเส้น trend line เขาออกมาดู เราจะเห็นได้เลยครับว่าก่อนหน้านี้ จุดสูงของ RSI ยกต่ำลงมา แสดงว่าในภาพรวมจริงๆเขาเริ่มลงมาเรื่อยๆในช่วงนี้ ถ้าเราตีเส้น trend line ออกมาเนี่ย เราจะเห็นได้เลยครับว่า จุดที่เราวงกลมไว้ หรือจุดที่แท่งเทียนกลับมาทะลุแนวต้านได้อีกรอบหนึ่งเนี่ย เป็นช่วงที่ RSI break out เส้น trend line พอดีเลยครับ เขา break out เส้น trend line ได้พอดีเลย แสดงว่าตรงจุดนี้ที่เขากลับขึ้นมาทะลุเส้น MA อีกรอบหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถ ยึดเป็นจุดเข้าซื้อก่อนที่หุ้นจะพุ่งขึ้นต่อเนื่องได้ นี่แหละครับเป็นวิธีการดูง่ายๆ ถ้ามองในเชิงทฤษฎีเมื่อกี้นี้เนี่ยอาจจะดูยาก แต่ถ้ามาดูกราฟจริงๆ เอามาใช้งานจริงๆเนี่ยผมมองว่าดูง่ายมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะใช้เทคนิคนี้เป็นต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเส้น MA ตัวแนวรับแนวต้าน แล้วก็ตัว RSI รวมทั้งการตีเส้น trend line ด้วย มีพื้นฐานพวกนี้ก็จะดูเทคนิคนี้ง่ายทันทีเลยครับ ลองเอาไปฝึกใช้กันดูได้ ใครที่เรียนแล้วมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ครับ